สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย TrueID ก็ได้ออนแอร์ซีรีส์เรื่อง อี่เฉิง อลหม่านบัลลังก์ต้าฉู่ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มหยวนเฮ่า และก็นางเอกสาวเจียเจ๋อแฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบแนวพระเอกเก่งนางเอกฉลาดก็ไปติดตามชมกันได้เลยบนช่อง TrueID ซีรีส์ อี่เฉิง อลหม่านบัลลังก์ต้าฉู่ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า อี่เฉิง รีบอร์น ก็ดัดแปลงมาจากนิยายในเรื่อง อี่เฉิง ฟู่ตี่เอ้อจีของนักเขียนฉีเก๋อซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีน costume โบราณชิงบัลลังก์นำแสดงโดยหยวนเฮ่ารับบทเป็นเซินเย่ลูกนอกสมรสของจักรพรรดินี ส่วนนางเอกก็จะเป็นเจียเจ๋อมารับบทเป็นสู้เฉิง ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณหลี่เหยาป๋อนะ ซึ่งตัวคุณหลี่เหยาป๋อเนี่ยเขาก็มีผลงานมากมายทั้งในส่วนของภาพยนตร์และก็ซีรีส์ เช่นภาพยนตร์เรื่องหยินหยางศึกมหาเวทภาคสู่ฝันอมตะในปี สองพันสิบแปด ซีรีส์เรื่องปวนรักงานแต่งทิพย์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และล่าสุดก็คือเรื่องบ่วงหัวใจนายจิ้งจอกในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้น ซีรีส์ อี่เฉิง อลหม่านบัลลังก์ต้าฉู่ ก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น สิบหก ตอนจบ บวกกับอีกหนึ่งตอนพิเศษ ออกอากาศให้ได้รับชมกันแล้ววันนี้จำนวน ห้า ตอน และก็จะอัปเดตตอนใหม่ทุกวันพฤหัสบนช่อง TrueID สำหรับเรื่องย่อของ อี่เฉิง อลหม่านบัลลังก์ต้าฉู่ ก็จะเป็นภาคต่อของอลหม่านบัลลังก์ต้าฉู่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวในสมัยราชวงศ์ฉู่ ในปีรัชศกที่ ยี่สิบ เซินเย่รับบทโดยหยวนเฮ่า ลูกนอกสมรสขององค์จักรพรรดินี ตัวเขานั้นก็มีความอาฆาตแค้นพ่อของตัวเองมาตั้งแต่ยังเด็ก และได้วางแผนก่อการกบฏ และต้องการที่จะสนับสนุนสู้เฉิง รับบทโดยเจียเจ๋อ คู่หมั้นของเขา ซึ่งก็เป็นลูกสาวของขุนนางชั้นสูง ให้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีองค์ใหม่ แต่ว่าเรื่องนี้ก็สร้างความขัดแย้งภายในราชสำนัก จนกลายลุกลามเป็นศึกนองเลือด สู้เฉิงเองนั้นก็ไม่ต้องการเห็นเกินเกิดการฆ่าฟันล้มตายไปมากกว่านี้ จึงได้เกลี้ยกล่อมให้เซินเย่ล้มเลิกแผนการก่อกบฏ แต่ว่าแม้ว่าทั้งคู่คิดที่จะถอนตัว แต่ก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมได้ สุดท้ายแล้วตัวสู้เฉิงเองกลับเสียชีวิตระหว่างการต่อสู้ หลังจากที่สู้เฉิงตายไปในภาคแรกเซินเย่ก็จมอยู่กับความทุกข์เขากลายเป็นผู้สำเร็จราชการที่โหดเหี้ยมและก็หมกมุ่นอยู่กับการแก้แค้นให้กับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้สู้เฉิงต้องตายจนกระทั่งวันหนึ่งเขากลับได้พบกับองค์หญิงโม่ฮุยที่ตระกูลสู้เซินเย่เชื่อว่านางคือคนรักของเขาสู้เฉิงที่กลับมาแล้วเขาเริ่มเริ่มสืบค้นข้อมูลของโม่ฮุยว่านางเป็นใครกันแน่และการปรากฏตัวของโม่ฮุยนั้นก็ได้ดึงดูดพันธมิตรเก่าๆให้กลับมารวมตัวกันเพื่อสานต่อชะตากรรมที่ยังไม่มีบทสรุปโม่ฮุยแท้จริงแล้วคือสู้เฉิงหรือไม่เซินเย่จะสามารถสมหวังกับความรักครั้งใหม่และปล่อยวางความแค้นลงได้หรือไม่ก็ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ อี่เฉิง อลหม่านบัลลังก์ต้าฉู่ on air แล้ววันนี้บนช่อง TrueID โอเคครับวันนี้ผมก็มาแนะนำซีรีส์ อี่เฉิง อลหม่านบัลลังก์ต้าฉู่ หรือในภาษาอังกฤษก็คือ อี่เฉิง รีบอร์นเนี่ยแล้วก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถที่จะเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ